มาอู่เฮียต้าทีไรนะครับ ก็จะเห็นรถยุโรปนะครับ รอการซ่อมอยู่ คันนี้เห็นเป็น Benz e300 เฮียต้า
ใช่ครับผมเป็น E 300คันนี้จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ
มาทำอะไรครับ e300 เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วทำไมต้องมีนี่ครับ
ใช่ พอดีเรามันจะเป็นอ่างพลาสติกใช่ไหมครับพอดาเราขันน็อตออกแล้วเนี่ยปุ๊บ ตัวอ่างมันแคกครับอ่างมันร้าวเลย
อ่างมันแคร็กก็คือมันเป็นพลาสติกเนาะ
ใช่ใช่ผมเอามาให้ดู
พลาสติกแล้วก็โอ้โห อย่างนี้ <laughs> เฮ้ย benz คันนี้ประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
ปีประมาณสัก14แล้วเนาะ
14 10 ปีโดยประมาณนี่
ประมาณนี้ ใช่ครับนี่ฮะนี่ฮะน็อตตัวเนี้ยคือมันแน่นมากนะครับ มันแน่นเกิน
อันนี้น็อตของมันปะ
อันนี้น็อตของมันแต่คันนี้เนี่ยข้างในมันก็จะเป็น
อ่า
เหล็กหุ้มพลาสติกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยแหละแต่ว่า
อืม
อันเนี้ย เวลาเราขันออกอะปุ๊บเงี้ยตรงนี้มันร้าว
อ๋อเนี่ยเป็นพลาสติกตรงนี้นะครับ
มันเป็นพลาสติกใช่ครับ
โอ้โหนี่เบียร์เป็นงี้ป่ะ
เบียร์ไม่เป็นเบียร์เป็นเบียร์เป็นอลูมิเนียม
<laughs> โอ้ยโชคดีอยู่
แต่ benz จะเป็นพลาสติกครับ
นะครับ เอาเป็นพลาสติกนะครับพูดง่ายๆอันเนี้ยรถ10
ใช่ครับ
ปีแล้ว พูดตรงๆก็คือมันก็ถึงกาลเวลาที่จะ maintenance ตรงนี้มันไม่แตกวันนี้ก็แตกวันหน้าอีก
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเราก็ไม่รู้ว่า จับมือใครดมไม่ได้เหมือนกันนะว่า มันขันเนี่ยมันอาจจะขันแน่นเกินไปตอนเอาออกอีกนะครับอุปกรณ์พลาสติกพวกนี้เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันอยู่ในนี้ไหมเฮียต้า
ใช่ครับ ใช่ครับอยู่ในนี้เลย
โอ้โหน้ำมันเครื่องก็ร้อนระอุอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่
ถูกต้องไหมครับ
ใช่
นะครับอันนี้เป็น benz นะครับนี่ก็ทรงยังสวยอยู่นะครับ10 ปี
ใช่ครับ 10 ปีประมาณ
นะ ตอนนี้ช่างกำลังทำอะไรครับ
ตอนนี้เราจะหิ้วเครื่องไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะถอดคานล่างออกถอดคานที่ยึดพวก
อ๋อ
ปีกนกอะไรพวกนี้ครับออก
พูดง่ายๆมันขวางไอ้อ่างนี้อยู่
แล้วก็ ใช่ครับ
นะครับมันไม่สามารถที่จะง่ายๆอ้าวแล้วก็เปิดอ่างมาได้ไงเนี่ย
อันนี้
เอาลงมาได้
อันนี้ของอีกคันหนึ่ง
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ออก
ยังไม่ได้ออกใช่
อันนี้ยกตัวอย่างใช่ไหมอันนี้นี่อ๋อแสดงว่าเป็นบุคลิกเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะพวกรถอันนี้ของ
ใช่ครับ
benz ไหม
อันนี้ของ benz อันนี้คือเครื่องเดียวกันนี้ของลูกค้ามันเป็นปะเก็นรั่วเนาะเขาก็เลยตัดปัญหาว่า
อีกคันหนึ่ง อ่า
เขาจะเปลี่ยนทั้งอ่างไปเลยคันนี้นะครับคือไม่เปลี่ยนแต่ปะเก็นละไหนก็เป็นพลาสติกเขาจะเปลี่ยนออกไปเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับผมครับ
แต่ไม่อันนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องอ่างแตกแต่ว่าเขาป้องกันไว้ก่อน เพราะว่ามัน รื้อค่อนข้างยากครับ
ครับ benz ตัวนี้อันนี้เขาเรียกว่ากระบวนการยกแพใช่ไหมเห็นเครื่อง
ใช่
เพเยอขึ้นข้างหน้าแล้วนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะหิ้วเครื่องเพราะว่าพวกแท่นเครื่องพวกนี้มันต้องถูกปลดหมด
อ๋อเหรอตอนนี้เราต้องถอดน็อตอะไรไหมถึงยกได้ขนาดเนี้ย
ไม่ถอด
อันนี้ยกได้เลยเหรอเงี้ย
ใช่แท่นเครื่องมันจะขึ้นได้นิดหนึ่ง
อ๋อครับครับแล้ว
แท่นเครื่องมันเป็นยางใช่ไหมมันจะ
เดี๋ยวเราก็ห้อยขึ้นไปนะครับคันนี้ก็ยังสวยอยู่เลยอีกอันหนึ่งผมเห็นเจ้าอันนี้กล่อง
ใช่ครับ
ECU ใช่ไหม
ใช่ครับนี่กล่อง ECU เลย
เดี๋ยวนี้รถยนต์เกือบรถยุโรปรถญี่ปุ่น ECU ไว้ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเขาต้องการให้การติดต่อสื่อสารนะครับมันเร็วที่สุดครับ
อืม
ไออีกล่อง ECU เนี่ยมันจะมีสายไฟใช่ไหมสายไฟถ้าสั้นสุดเนี่ยมันก็จะ
ครับ
วิ่งผ่านกระแสไฟหรือว่าสัญญาณต่างๆเนี้ยมันก็จะสื่อสารกันได้ไวขึ้นครับ
ครับครับ
เขาเลยจำเป็นต้องมาไว้ตรงนี้นะครับ แต่ของ BM เนี่ยส่วนใหญ่จะ อยู่
ด้านข้างตั้งไว้เป็นแนวตั้ง
ใช่ จะมีไออันนี้บังอยู่ insulator กันร้อนพวกนี้บังอยู่ แต่ถ้าเป็นพวกเบนซินนะดีเบนไอดี BM เบนซินก็จะวางไว้ประมาณนี้แหละ
เหรอแล้วความร้อนของห้องเครื่องเนี่ยมันไม่ไปทำลายตัวนี้ให้เสื่อมเร็วขึ้นเหรอเฮียต้า
ก็มีส่วนอยู่แล้วครับ เพราะว่า benz เนี่ยถ้าเป็นรุ่น ลอง ก็รุ่นนี้แหละ W212 เบนซินเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องกล่องที่มีอุปกรณ์เสื่อมมาเยอะกว่าครับ
อย่างนี้สมมติถ้าเสื่อมไปนี้แนวทางการซ่อมซื้อกล่องใหม่ใส่ได้ไหมมีขายไหม
BM มีสองอย่างหนึ่งซื้อกล่องใหม่สองเดี๋ยวนี้ก็ซ่อมกันได้ละก็ซ่อมก็คือต้องใช้เกรดอุปกรณ์ที่ดีหน่อยอะไรเงี้ยครับเกรดอุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่พังก็จะเป็นพวก
อ๋อ ครับ
capacitor เนาะที่มันเสื่อมตามอายุนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะ capa ไอเขาเรียกว่าอะไรพวกไดโอดอะไรพวกเนี้ยครับมันก็จะ
ครับ
แตกระเบิดออกมาถ้าเวลามันร้อนแต่อันเนี้ยเวลาลมเข้าจากตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็จะระบายความร้อนให้ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ใต้กล่อง
อืม อ๋อไอ้
มันจะมีช่องลม
ครับผมอันนี้มันลมดักตรงนี้ท่อนนี้ถอดออกไปนะ
ใช่ครับใช่ครับจะมีลมเข้านี่แล้วก็มาระบายความร้อนได้ส่วนหนึ่ง
อ๋อ ครับผมครับครับ
แต่ถ้ารถติดก็ ไม่ได้ช่วย
ก็ยังมีโอกาสแนวทางในการซ่อมถ้าหมายความว่าถ้ากล่องเสียก็ยังพอซ่อมได้
สำหรับ
ถ้าสมมติเลวร้ายสุดซ่อมไม่ได้งบประมาณ
ซ่อมไม่ได้ก็จะมีมือสองนะครับ
มือสองหาได้
มือสองก็ประมาณ20,000บวกลบอะไรเงี้ยครับ
ยังรู้สึกอุ่นใจอยู่ <laughs> คุยกันหลักหมื่น
ใช่ แต่ของใหม่นี่ผมไม่เคยเช็คแต่น่าก็จะมีหลักหลายหมื่นอยู่
นะ อ๋อแล้วเฮียต้ารู้ได้ไงว่าจะไปหาของที่ไหนหรือว่าใน
อ๋อ กล่องมันเปิดได้ครับมันเปิดได้ออกมาแล้วก็เราก็จริงๆอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันผลิตมาเนี่ยมันมีขายทั่วไปอยู่แล้ว
ครับ
บางชิ้นไม่มีเราก็ออเดอร์สั่งได้อะไรเงี้ยครับใช่
อืม เมืองนอกก็ได้ นะครับอ่ะโอเคตรงนี้นะไอ้นี่มันหายไปไหนเนี่ย
อันนี้รู้สึก
รับอันนี้รับลมใช่ไหม
รับลมใช่ใช่
ลมมาทางนี้อันนี้สองข้างเลยเหรอลม
มันจะ อันนี้ข้างเดียวนี่เผื่อบางรุ่นมันเป็นเครื่อง V6 นะของ benz มันก็จะมีสองฝั่งนะครับ
เฮ้ยนี่เผื่อข้างนี้ก็แสดงว่าข้างนี้โล่งนี่
ใช่ครับข้างนี้โล่ง
เอางี้ก็กินลมเข้าไปห้องเครื่องได้เลย
ใช่ครับ
นะครับก็เท่ากับว่าช่วยระบายความร้อนด้วย
ใช่ครับ
นะ ไอ้ผมเห็นมีบางรุ่นเนี่ยที่เขามีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ จมูกดักลมอะ
อ่า
แล้วพวกนั้นฝนไม่เข้าอ่ะรถแรงๆอย่างซูบารุนี่มีจมูกดักลมเข้าลมเข้าไปทำไมครับ
เอาไประบายอินเตอร์ครับจะมีอินเตอร์ด้านบนใช่ไหมเหมือนวีโก้รุ่นแรกอะครับ
อ๋อ ครับครับครับอืมอืมอืม
วีโก้ที่มันมีอินเตอร์บนใช่ไหมแต่ว่าน้ำเข้าไหมมันเข้าอยู่แล้วเวลาฝนตกแต่ว่ามันจะเข้าโดนแค่อินเตอร์เพราะว่าเขาจะมีขอบยางซีลกันนะครับถ้าเป็นของโรงงานเนาะ
อ่าอ่า ครับผมครับ
มันก็จะลงไปส่วนของอินเตอร์อย่างเดียว
อืมอืมอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการดูแลเรื่อง รถยุโรปนะครับนะรถยุโรปนี่พูดตรงๆนะครับ ก็ต้องดูแลมันอย่างใกล้ชิดด้วยนะอันนี้เป็นเรื่องของ ทุกคนอ่ะต้องมีตรงเนี้ยกล่องเนี้ยนะครับนะผมถึงบอกเสมอในคลิปว่าถ้าถึงบ้านแล้วนะครับเปิดฝากระโปรงไว้ นะครับมาไล่ความร้อนออกนะครับมันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ช่วยบำรุง นะครับพวกอุปกรณ์พลาสติกนะ
อ๋อแล้วอันนี้ อีกอันหนึ่งอะ
อืม
ตาน้ำครับตาน้ำของตัวอินเวอร์เตอร์นะรั่วก่อนที่ผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะ
ตาน้ำอินเวอร์เตอร์คืออะไรครับ
ใช่เดี๋ยวผมยกขึ้นแล้วจะเห็นชัดเลยมันเป็นตาน้ำเขาเป็นเหล็กเนาะแล้วน้ำไปกัดครับมันผุแล้วก็มันก็ทะลุออกมาเลยอย่างเงี้ย
ใช่ตาน้ำไอออยอะไรไหม
มันตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นตาน้ำอยู่ตรงอินเวอร์เตอร์ข้างล่างเป็นตัวแปลงไฟของโปรไฮบริดนะครับ
แล้วตัวนี้ไฮบริดเหรอ
ตัวนี้ไฮบริดเป็นดีเซลไฮบริด
อ๋อ ไม่รู้เรียกว่าดีเซลล้วนนะครับไอเราก็
นี่อ่ะเราดูจากรูปนะเนี่ยครับ ตาน้ำมันเป็นกลมๆเนี่ยมันติดอยู่
อ๋อ
เนี่ยมันผุมันกินไปอย่างนี้เลย เนี่ยครับ
ครับ
กินข้างหลังไปแต่ไอ้รูใหญ่นี่จริงๆเป็นรูแค่นิดเดียวนะแต่รูใหญ่นี่ผมกระเทาะออกมา
ครับ
เพื่อให้แกะมาได้เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปเราจะเห็นชัดเลย
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก็ให้ช่างทำไปแล้วก็ทำไปคุยไปนะครับ ว่าไปเรื่องนี้รูปทรงก็ยังสวยนะครับรถยุโรปนี่จุดเด่นของมันเลยนะคือรูปทรงนี้ข้ามกาลเวลาผมกล้าพูดเลยครับรูปทรงมันข้ามกาลเวลา นะครับยิ่งดูแลดีๆ นะครับข้ามกาลเวลาแต่ทุกอย่างมันต้องมีระยะบำรุงนะครับอันคันนี้นี่10 ปีพอดีนะครับ10 ปีพอดี เอาว่าตรงถ้า10 ปีถ้ารถใช้น้อยนะครับไปซื้อคันใหม่มาคันนี้เก็บ อันนี้เอาไว้เข้าสังคมหรือใช้งานน้อยหน่อยก็เป็นสูตรที่ยั่งยืนเหมือนกันนะ ส่วนตัวผมก็ใช้ประมาณนั้นนะครับก็คือรถหลักๆอาจจะใช้อะไรแตนๆที่บ้านไปนะแต่ถ้าแหมต้องการภาพพจน์ตลอดเวลามันก็หนีไม่พ้นต้องใช้ทุกวัน ภาพลักษณ์ก็แล้วแต่นะบางคนก็อาจจะต้องการสมรรถนะด้วยบางคนก็ต้องการภาพลักษณ์ด้วย เราก็ตอบไม่ได้นะ เฮียต้านะครับอ่าง
นี่ไอจุดที่มันรั่วคือตรงนี้เห็นไหมสีเหลืองๆนี่
อันนี้พูดถึงอะไรนะ
น้ำ นี่ครับ
มาไปทำหน้าที่อะไรเลี้ยง
อันนี้เลี้ยงน่าจะระบายความร้อนตัวอินเวอร์เตอร์ครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็น่าจะค่อยๆซึมมานานละล้างนี่ครับที่เราจะถอดคือตัวนี้
อ๋อนี่คือ
นี่เห็นไหม <laughs> มันแคร็ก
อ่างน้ำมันเครื่อง
ใช่อ่างน้ำมันเครื่อง
นะครับอ่างน้ำมันเครื่องนะมันไม่ใช่ถอดกันง่ายๆไอ้ตัวนี้เราต้องถอดน็อตไอ้ตัวนี้ขวางอยู่เราต้องถอดตัวนี้ไหมอุ้ยนะถอดไหม
ต้องนี่ครับต้องยกอันนี้ลงเนี่ยเงินตรงเนี้ยปีกข้างหน้าเนี่ยครับชุดเนี้ย
อ๋อครับ ครับผมครับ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 
ต้องเอาลงมาเลย
อันนี้นะครับ ใต้เครื่อง นอกจากใต้เครื่องตัวนี้ก็ยังมีนี่อันนี้ แหลกพวงมาลัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอะไรประมาณ
แหลกพวงมาลัยรถยุโรปนี่ส่วนใหญ่จะอยู่ต่ำๆทั้งนั้นนะใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือรถ
อยู่ต่ำๆอย่างนี้เกับหมดเลยครับ
ถ้าเป็น
อันนี้ ถือว่าต่ำมากนะเพราะว่าต่ำกว่าคานตรงนี้
ต่ำเพราะฉะนั้นเวลาลุยน้ำเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้โดนเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
โดนก่อน
ถ้าเสียนี่ก็หลายบาทอยู่ใช่ไหมตัวนี้
ก็เอาราคามือสองนะมือสองก็ขายกันอยู่ประมาณสัก ตีเลขกลมๆประมาณ20,000บวกลบนะ
เนี่ยนะครับแหลกเนี่ย 2-3 หมื่นเลยนะฮะตอนนี้ราคานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องลุยน้ำต้องระมัดระวังเลยนะครับ
ตัวนี้หัวใจสำคัญมันคือตัวนี้ครับอันนี้เป็นตัว control ควบคุมหมดเลย เหมือนกล่อง ECU ของมันนะฮะ
ครับครับช่างทำได้เลยนะ เดี๋ยวช่างบอกว่าจังหวะถ่ายไปเดี๋ยวเสียเวลาครับ ผมก็จะสำรวจไปด้วยนะครับเรื่องรถยุโรปนี้ต้องดูแลกันให้ถึงนะครับน้ำนี่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงผมเคยไปถ่ายอู่เฮียต้านะครับที่ benz น้ำเข้าเนี่ยครับก็ต้องดูแลกันให้ดีนะครับนอกจากเข้าข้างบนแล้วมันยังมีหลายอย่างเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับ เรื่องหินเรื่องอะไรก็ต้องสำคัญมากนะครับหินก้อนหนึ่งดุ้งเข้าไปนี่ <laughs> เจออ่างนี่พลาสติกนะนี่พลาสติกแตก ถึงไม่แตกนะครับพวกนี้มีกาลเวลาครับ10 ปี20 ปี นะ บางทีมันก็อยู่ที่ช่างเนี่ยแหละครับว่า จะเป็นคนที่รับเคราะห์หรือเปล่า <laughs> พอมาถอดปุ๊บแตกปั๊บนี่ <laughs> ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องมันก็ลำบากช่างใช่ไหมโอ้โหบอกช่างบอกโอ้โหเกาหัวเลยว่าต้อง ท่องบทสวดก่อนนะ <laughs> จะแตกคามือตอนออกหรือเปล่านะครับ อุปกรณ์พลาสติกพวกนี้บางทีเราก็ต้องเข้าใจนะครับกับอู่ด้วย อันนี้ผมพูดแบบกลางๆนะ ช่างต้องไปสักคาถาแบบว่าขันอย่าให้แตก แตะคันไหนอย่าให้แตกคามือเดี๋ยวจะซวย เวลารถยนต์เนี่ยนะครับมาซ่อมมา service เนี่ยนะครับ อาจจะมาด้วยแค่ปัญหาเขาเรียกว่าซ่อม A เจอ B ผมพูดเรื่อยอะ ว้าซ่อม A เจอ B ซ่อม B เจอ C นี่ผมก็ประสบการณ์รถที่บ้านผมก็มีอย่างเงี้ย A B C นะถ้ามันมี D เข้ามาด้วยก็เริ่มขำแล้วนะถ้ามี E F ด้วยก็ ประมาณนั้นเลย อันนี้มาด้วยจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ น็อตพวกนี้ก็สำคัญนะครับ ขันไปมากๆก็เยิน แล้วก็ต้องดูปอนให้ดี นะเวลาขันเข้า ถ้าน็อตมันเยินมากนะครับเกลียวมันไม่ไหวแล้วก็ต้องซื้อน็อตใหม่ด้วย
ใช่ ครับผม
ช่างพอก งานงอกยิ่งกว่างอกอีกนะครับอันนี้ <laughs> น็อตหวานครับคือที่มันหวานเนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับไอ้น็อตประเภทเนี้ยเนี่ยให้ดูอันนี้ คือข้างในเนี่ยมันเป็นเกลียวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยไอ้ผมก็เจออยู่นะในรีโวเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันหวานเอาออกไม่ได้ นะมันเป็นที่อะไรที่หงุดหงิดมากนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับท้ายสุดเดี๋ยวต้องเจาะนะครับต้องเจาะ เพราะข้างในเนี่ยน็อตหวานนี่เป็นเรื่องอะไรที่ถ้าหวานคาแบบ คารถอะ แนวทางก็ต้องเจาะกัน ตอนนี้ช่างยก เรียกว่าชุดนี่เรียกว่าชุดอะไรช่าง
แพล่างครับคาน
แพร่ล่างนะครับลง
ล่าง
นะครับเพื่อที่เอาลงเรียบร้อยก็ จะได้เปิดอ่าง น็อตเอาไม่ออก เมื่อกี้เห็นเปิดนิทานอะไรอยู่อะ
จะแค่
ฮะ
ฟังเรื่องผีครับ
ฟังเรื่องผี <laughs> คณะเกตทิพย์ป่ะรู้จักป่ะ เดี๋ยวนี้ฟัง YouTube ไปด้วยนะฟังละครไปด้วยนะ อ้าวลงมาแล้วนะครับนี่ครับ ฝาอ่างน้ำมันเครื่องนะ ก็ดูแล้วรูปทรง ก็เหมือนกันเด๊ะเลยนี่นะครับก็คืออันนี้นะ ปัญหาคือ อ่างแตกนะครับอ่างแตกมันเป็นพลาสติกนะครับทุกอย่างมันจะมีอายุ คันนี้เป็น Benz e300 นะครับดีเซลไฮบริด เรื่องรูปทรงนี้ผมก็ชอบอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ชอบรูปทรงเพราะว่ารถยุโรปเนี่ยรูปทรงมันอมตะนะครับ ข้ามกาลเวลาแต่ก็ต้องดูแลมันนะ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าซื้อมือสองสอยมือสองมาใช้นะครับก็ต้องดูแลเก็บงาน อาจจะต้องตั้งงบประมาณหน่อย นะครับแล้วก็ดูแลแล้วก็คราวนี้ก็เป็นรถใช้น้อยไปรถออกสังคม นะประมาณนี้นะอยู่บ้านก็ใช้คันอื่นไปนะครับอาจจะมีตัวโตโยต้า <laughs> นะก็ยาริสอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้ไปนะพวกนี้ก็เราเอาเป็นนานๆใช้ทีก็เป็นอีกทางเลือก นะครับแต่ถ้าใครซื้อมาจากป้ายแดง นะแล้วก็หมดประกันศูนย์ก็ยังไงก็ต้องดูแล พวกนี้ จุดนะครับสกลาดที่หุ้มใต้รถพวกยุโรปทั้งหลายอย่างเงี้ยมันจะมีมานะครับแต่สิ่งต้องระวังนี่ครับผมรู้เลยรอยอะไรเนี่ยน่าจะหลังเต่านะครับ พูดง่ายๆเวลาค่อมหลังเต่าปุ๊บเนี่ยครับ ตรงเนี้ยมันจะมาคูดนะครับ ต้องระวังเลยครับรถที่ช่วงล่างไม่สูงและยาวๆ อย่างรุ่นนี้เป็นคลาส E เนี่ยนะครับมันจะยาว ล้อหน้าผ่านมันจะมาโดนแถวๆเนี้ย แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้สองช่างก็ได้ใส่แพหน้าเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ใส่อ่าง น้ำมันเครื่องไปเรียบร้อยแล้ว เฮียต้าใช้เป็น Liqui Moly
ใช่ Liqui Moly ครับ
อ่ะทำไมถึงใช้เบอร์ 5W40
คันนี้นะครับคันนี้คือเขาใช้วิ่งเดินทางไกลด้วยเนาะวิ่งเดินทางไกลไปมาแบบวิ่งระยะทางยาวๆอย่างเงี้ยค่อนข้างบ่อยครับก็คือใช้ทีก็400
ครับ
5 5 5 400-500 โลขึ้นไป
พูดง่ายๆวิ่งต่างจังหวัด
ใช่วิ่งต่างจังหวัดครับวิ่งต่างจังหวัดเยอะแล้วก็เลขไมล์ครับเลขไมล์ตอนนี้มันประมาณ150,000ละ
เป็นหลักนะครับ ครับ
มันก็เกือบก็150,000เนาะ150,000ก็ผมจะขยับเบอร์ขึ้นมาโดยปกติแล้วมันใช้ 5W30 นะครับ
อ่ะมันก็มี คำถามว่านะครับสเปคเดิมของตัว benz คันนี้นะครับ มาจากโรงงานเท่าไหร่ครับ 5W30
5W30 ใช่ครับ
ถ้าเป็น BM บกก็ 5W30
ใช่ครับ50เหมือนกัน
ของบกก็ขยับเป็น 5W40 แล้ว
ครับ
นะครับ ถ้าเราไม่ขยับ40เป็นอย่าง 530 ได้ไหม
ได้ครับ ได้เหมือนกันแต่ว่าโดยความสึกหรอของเครื่องยนต์แล้วก็ด้วยตามปีของมันเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ผมก็จะขยับขึ้นหมดเลยนะ เกิน150,000อย่างเงี้ยครับประมาณ150,000เนี่ยผมก็จะขยับเป็นเบอร์40ละ
ครับ
หนึ่งเสียงเครื่องมันก็จะเงียบลงนิดนึง
ครับ
นะครับเพราะว่าเราใช้มาแสนกว่าโลเนี่ยการสึกหรอมันจะค่อนข้างสูงอยู่แล้ว
ครับ
ก็มีการสึกหรอบ้างอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขยับเป็นเบอร์40แล้วความร้อนสะสมในการเดินทางไกลวิ่งยาวๆอะไรเงี้ยเบอร์40เนี่ยมันควบคุมได้ดีกว่า
อืม หมายความว่าไงความร้อนสะสม
ความร้อนสะสมเครื่องยนต์นะครับภายในเครื่องอะไรเงี้ยใช่ทำงานหลายๆชั่วโมงเงี้ยครับ
ครับทำงานหลายชั่วโมง อืม
ความร้อนอุณหภูมิเครื่องก็จะสามารถ drop ลงมาได้นิดนึงนะครับ
ครับ
ใช่
อ๋อก็เลยมาเลือกใช้เบอร์40ถ้าไม่ใช้ก็ได้จะใช้30ก็ได้แล้วอย่างนี้จะเขาเรียกว่ากินกำลังเครื่องมากขึ้นไหม
ได้ครับ ไม่นะครับถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์น้อยมากครับ
อืมอืม
แทบจะแบบ ผมว่า ไม่น่าต่างกันถึง5%นะครับ
ครับผมครับอันนี้ก็ใช้
อ่า
Liqui Moly นะครับทำไมถึงเลือก
ใช่ครับ
Top Tech เบอร์อะไรนะ4110 นี่มันเป็นรหัสของ
4110 ตัวนี้
Liquid ไหม
ใช่รหัสของ Liqui Moly มันรองรับ Benz เนี่ยครับ AMG พวกนี้เนี่ย209.5152นี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขาละ
อ่า อ่า
รองรับรถที่มี DPF มีอะไรพวกนี้ครับก็
อ่า
เราก็เลือกใช้เป็นตัวนี้แทน
อ๋อคันนี้มี DPF
ใช่ครับ
อ๋อเลือกใช้คันรหัสนี้มันก็คือรองรับพวก DPF ด้วย
ใช่ครับเนี่ยครับจะเป็น 229.52อะไรเงี้ยเป็นซีรีส์ใหม่ของ
นะครับ
Benz ละ
ครับอันนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่ครับกี่พันซีซีใช่
2,200 ซีซีดีเซล
2,200 ซีซีดีเซล
ใช่ครับ
ใช้กี่ลิตรครับ
7 ลิตรครึ่ง
7 ลิตรครึ่งอันนี้ก็5นะครับนะ
7 ลิตร
ครับผมครับ ตอนนี้ช่างก็บรรจงนะครับใส่ของเหลวเข้าไปนะสีมันก็ประมาณนี้ฮะ รสชาติเป็นไงครับ
ไม่เคยชิมแล้ว
เค็มไหม ไม่เคยอ่ะ เราทำงานทุกวันเราไม่รู้หรอมันเค็มหรือมันหวาน ไม่เคยชิมเนาะ
ไม่เคยชิม
ไม่เคยชิมเราก็ถามไปเรื่อยช่างกระทืบเอา ก็รถ Benz เยอรมันนะครับตอนนี้ Liqui Moly ของเยอรมันนะเลือกกินของดีนะครับก็ เป็นสังเคราะห์แท้นะครับถ้า Liqui Moly นี่ กรุ๊ป3บวกกรุ๊ป4น้ำมันเครื่องนะครับเท่าที่ผมทราบมานะครับ ก็คือมีทั้งหมด5กรุ๊ป Liqui Moly จะอยู่ในชั้นกรุ๊ป3บวกกรุ๊ป4น้ำมันทั่วไปบางครั้งบางยี่ห้อก็มีกรุ๊ป2บวกกรุ๊ป3นะอันนี้ก็อยู่ในเกรดที่พูดได้ง่ายกรุ๊ป3บวกกรุ๊ป4ถือว่าคุณภาพสูง ใส่ดัก สรุปลมเข้าข้างนี้เหรอเฮียต้า
ครับข้างนี้
ข้างนี้วนมานี่แล้วทำไมอันเนี้ย
อันนี้เอาไว้หลอก
อ๋ออันนี้ตัวหลอก
อันนี้เอาไว้อีกเครื่องหนึ่ง
อ๋ออันนี้
ถ้าเป็นเครื่องเบนซินจากฝั่งนี้เข้ามานี่
เดี๋ยวอันนี้เนี่ยมันเห็นผมเห็นก็คือปิดช่องตันใช่ไหมถ้าเราเปิดอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเปิดก็ได้
ฮะเอาลมเข้า
อารมณ์เข้ามันจะได้น้ำด้วย
อ๋อมันจะได้น้ำด้วยนะไอ้แบบผมก็นึกว่ามันดักคู่ ตอนนี้รถ Benz คันนี้ก็เดี๋ยวเฮียต้าจะไปขับทดสอบให้กับลูกค้านะครับ อ่ะเฮียต้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต้องลองรถด้วยเหรอ
แล้วคราวนี้มันมาอาการน้ำหายด้วยครับ
อ๋ออาการน้ำหายแล้วแก้ไงครับตอนนั้นอาการน้ำหาย
ไอ้ที่เราถามไงครับไอ้ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้ที่มันรั่วไอ้ตัวตาน้ำครับ
อ๋อเปลี่ยนเรียบร้อยละ
ใช่ครับผมเปลี่ยนไปละ
อ่ะคราวนี้จะไปลองกันนะครับ
จะไปลอง test ดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อุ้ยทำไมเงียบเงี้ย เป็นไฮบริดอ๋อไฮบริด
ใช่
อันนี้ก็ไม่เคยนั่งเหมือนกันนะผมไฮบริดดีเซลนะ
ใช่
ปกติเราจะได้ยินแต่ไฮบริดไม่ผมเคยทดสอบไฮบริดเบนซินแต่ไม่เคย นั่งไฮบริด ดีเซล นะช่วงนี้ก็เงียบ
ใช่มันก็จะดับ
โอ้เงียบเงียบนี่ตกใจเหมือนกันนะคนไม่เคยขับหรือว่าเครื่องดับ
แต่คนขึ้นครั้งแรกก็จะงงๆหน่อย
แล้วนี่เฮียต้าจะขับลองอะไรเนี่ยครับ
ลองอุณหภูมิน้ำครับ
อ๋อนะ
ครับบน
อันนี้ก็มี OBD2
ใช่ครับ
อย่างง่ายๆเสียบรุ่นนี้ก็ดูแต่น้ำอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ดูน้ำอย่างเดียว
นะเหมือนมีตัวเลขน้ำอย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้
ใช่ครับเครื่องใหญ่มันอ่านช้าผมก็เลยเอานี่เสียบมันไวดีเอาไว้เราไว้ดูน้ำใช่ครับใช่ครับ
นะ อันนี้คือเป็นเครื่องของเฮียต้าจริงๆต้องบอกนะครับรถยนต์เดี๋ยวนี้นะครับต้องมีพวกนี้นะครับใส่ดูพวกค่าน้ำค่าอะไรหน่อยบางคนก็บอกโอ้ยมีตกจริตรถโรงงานมาดูหน่อยก็ดีนะครับมันเห็นตัวเลขนะครับมันก็เตรียมการผมเห็นในที่น็อกกันทั้งหลายเนี่ยนะครับรู้สึกวันนี้ก็จะมีภาพ คาเนินอีกแล้ว นะครับไอ้พวกคาเนินไปภูทับเบิกอะไรเงี้ย บางทีมัน ขับอยู่มันจะร้อนสะสมแล้วก็ถึงเวลาขึ้นเนินยาวๆไม่ได้แวะกินข้าวเลยขึ้นไปปุ๊บน็อกเลย ไปโชว์ เราก็ขับไปคุยไปนะแต่เฮียต้าพวกหน้าจออย่างเงี้ยเวลามันมีปัญหานี่มันมีอะไรเปลี่ยนไหม อะ
ถ้ารุ่นนี้มือสองเยอะแล้วครับ
มันเป็น
แต่ว่าเฉพาะหน้าจอนี่เราไม่อยากได้แบบนี้นี่ก็มีจอ Android เปลี่ยนไปเลย
อ๋อได้เลย
ตรงรุ่นใช่
หน้าจอพวกนี้มัน control รถยนต์ด้วยไหม
ใช่ครับมันเนี่ยมันตั้งค่าด้วย
เนี่ยมันมี system มีอะไรด้วย
ใช่ครับมันก็เป็นตั้งค่า
แล้วเวลาจอพวกนี้เสียมันเกี่ยวที่จอหรือเกี่ยวที่ตัวระบบ
อันนี้จะเป็น display เฉยๆครับ จะเป็น
อ๋อ
จอแสดงผลเฉยๆแต่ถ้าตัวหลักๆคืออยู่นี่มาจากนี่มาจากข้างล่างข้างล่างนี่มี
ครับ อืม
พวกการ์ดจอด้านในครับ
ครับครับอย่าง BM ของบกเนี่ยที่มันมีพวกนี้ถ้าเกิดมันเสียขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันเสียที่อะไร สมมติไอ้ตรงนี้เสียเนี่ยมันเปลี่ยนที่เฉพาะไอ้ตัว แผง display นี้ได้ไหม
ได้แต่ว่าหน้าจอมันดับไปก็ต้องดูก่อนว่าหน้าจอมันเป็นเหมือนกับ เป็นมอนิเตอร์เฉยๆเนาะของ
ครับ
BM มันทำอะไรไม่ได้มันจะรับภาพจากเครื่องเล่นตัวล่างขึ้นมาครับ
อืม
เราเสียเนี่ยต้องดูว่าภาพเครื่องเล่นจากข้างล่างไม่ส่งขึ้นมาข้างบนหรือว่าข้างบนมันพังด้วยตัวมันเองเนี่ย
ครับ อืม อันนี้คุยกับเฮียต้ามาเฮียต้ากำลังดูไอ้ผมเพิ่งรู้เฮียต้า
ครับ
รถ benz นี่อันนี้เฮียต้าขับเกียร์ D ป่ะ
เกียร์ดีธรรมดาครับ
แล้วเกียร์ไปไหน
เกียร์อยู่นี่
อ๋อเหรอไอ้ชิบหายคันเกียร์หายเว้ยตกใจ
<laughs> ใช่
อ๋อเกียร์อยู่ตรงนู้นเหรอ
นี่ใช่
โอ้โหนี่บ้านนอกมากเลยนะรถ benz เกียร์อยู่ตรงนี้นะครับผม ไม่ผมเห็นตรงนี้เฮียต้ามันมี D6 นะแสดงว่าตอนนี้อยู่เกียร์ D
ใช่เกียร์หก
แล้วมีเลขบอกด้วยเหรอ
ใช่มีเลขบอกด้วยครับ
benz คันนี้กี่เกียร์8ป่ะ
เอ๊ะไม่มั่นใจเลยลองสับดูนะสุดละหกเกียร์ครับ
อ๋อ6เกียร์เฮ้ยแต่บอกนะเนี่ย D เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดู คืองี้ผมก็ข้องใจอยู่ตลอดนะครับอย่างสมมติรีโวอย่างเงี้ย ขับเกียร์ D อยู่เราไม่รู้ว่าเกียร์อะไร
ใช่ครับ
BM ของบก.ก็ขับ D เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่า D แล้วอยู่เกียร์อะไรแต่นี้
ใช่
benz มี
เป็นมีครับ
แสดงว่ามีนะครับแล้วมีไอ้ paddle shift ไหม
มีครับมี
เอาลดลองลดเกียร์
นี่
อ๋อนี่5ถ้า5เพียวๆก็ไม่มี D นำหน้า
ใช่ครับ
นะครับอันนี้4แล้วหายเองไหม
ไม่หายมันจะบอกให้เราเปลี่ยนนะขึ้นไว้เขียวๆเนี่ยแม่
อ๋อมีตัวเลขบอกให้เปลี่ยนสักทีดิ
ใช่
อ๋ออะไรแบบนี้นะ
ใช่
แล้วเอา D กลับไป D
กลับมาดีเดี๋ยวนะกลับมา โอเคครับ
โอเค D6 เรียบร้อย อย่างนี้ดีเว้ยเพราะทำให้เรารู้ นะคือกำลังหาข้อพิสูจน์อยู่นี้จะว่า ขับขึ้นรถขึ้นดอยสุเทพเนี่ยไม่เปลี่ยนเกียร์ได้ไหมรถเดี๋ยวนี้มันกำลังมันดี
อ่าฮะ
บางทีแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะขึ้นเกียร์อะไรก็มันมีแรงทุกเกียร์
ใช่ครับ
นะครับบางทีก็ขับอยู่ขึ้นดอยสุเทพเนี่ยขับกินลมชมวิวเนี่ย50ก็กำลังสวยสำหรับมือใหม่นะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เลยอยากจะรู้ว่าความร้อน ขับ50เนี่ยความร้อนเท่าไหร่
ถ้าไม่มีเกียรติว่านะมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนั้นแหละที่เดิมอ่ะ
อ่า
อย่างอันเนี้ยเนี่ยมันขีดนี่นะเมื่อกี้ผมเปิดทิ้งไว้ใช่ไหม
อ่า
มันก็อยู่ขีดเนี่ยตั้งแต่80 กว่าจนถึง90กว่ามันก็ขีดเดียวกันนี่แหละ
อ่า อ่า
เมื่อกี้มันขึ้นไป995รอบหมดละ
โอเค ตอนนี้เราขับ benz วนๆอยู่93แล้วเฮียต้าว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเนี่ยครับ93 97
ก็เท่ากับว่าคันนี้ความร้อนมากกว่า BM บก
ใช่ครับ
BM บกท่านน้ำจะอยู่ที่85 86ถ้าขับประมาณนี้นะ85 86อันนี้ขึ้นไป94แล้ว94
แต่ว่าไอ้เกจตรงกลางเราเนี่ยอันนี้มันจะมีวัดมันกระดิกมันอยู่อย่างเงี้ยครับ
มันไม่กระดิกอยู่แล้ว อ่า
มันจะกระดิกต่อเมื่อนะครับเกิน115นะที่ผมสังเกตแล้วใช้เครื่องจับอ่ะ
อ่า
มัน10 115ปุ๊บมาถึง120นี่มันแป๊บเดียวนะแบบ
ครับ
ถ้านับวิกันไม่ถึง10อะครับ
อืม
มันจะขึ้นแล้วมันก็จะขึ้นตัวแดงโชว์ไปเลย
ก็อันนี้ก็ ความร้อนบุคลิกใช่เลยใช่ไหม BM ก็บุคลิกประมาณนี้
ใช่ครับ
นะ
ประมาณนี้หมดเลย
อันนี้วาล์วน้ำเท่าไหร่
ไม่แน่ใจผมว่าน่าจะ80 80 80กว่าแล้ว88อะไรเงี้ย
อันนี้ถือว่าวันนี้มาลองรถแล้วที่เขาเปลี่ยนอะไรไปนะไอ้ที่มันรั่วๆจบแล้วใช่ไหม
ตาน้ำครับ เปลี่ยนจบแล้วจบ
ของเดิมนี่ความร้อนขึ้นไปไหม
ของเดิมเด้งโชว์แล้วครับครับแบบเดียวน้ำมันไหลออกไปเลยนะ
อ๋อน้ำมันหายน้ำมันหาย
ครับปุ๊บ แป๊บหนึ่งก็น้ำหายไปเลยขึ้นเตือนไฟตรงโชว์ใช่ครับ
ไฟโชว์ ปิดมาถึงอู่อีกรอบนะครับน้ำอยู่90 91 92นะครับไม่ก็ลงเร็วเหมือนกันนะเนี่ย